ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้เราก็มาเทสระบบมอเตอร์วาล์วสีตอนนี้มีทุกสีสีเหลืองมีน้ำเงินมี ครับ TZM มีสีเทามีครับผม สีเหลืองมีน้ำเงินมีครับ เทสครับผมสามสองไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอะไรวะ โอเคครับพี่ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งครับ เอาอีกเปิบเปิบโอเคเอานี้สายน้ำเงินครับ เทสเรียบร้อยครับ การันตีได้ ท่านไหนสนใจก็สั่งได้ครับ ตัวที่หนึ่งครับผมนี่ไม่ได้วนกลับมาถ่ายเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ตัวที่สองครับ สีเหลืองแย่นิดเดียวก็ได้เหรออันนี้สีเหลืองครับ ท่านไหนสั่งก็สั่งมาได้เลยครับ ถ้าต้องการครับผม Tzr สีเหลือง TZM สีเทา ที แซด สีน้ำเงินครับ ตัวนี้ทำงานครับ ตัวที่สองครับผม อันนี้ตัวที่สามครับนี่ไม่เกี่ยวนะครับ นี่เสร็จแล้วครับ เทสเรียบร้อยครับ
อ่ะ
ครับ อันนี้โอเคครับ นี้สีน้ำเงินครับ ของแท้นะไม่ได้ต้มยำทำแกงครับ ใช้ได้คือใช้ได้ครับสำหรับผมโอเคครับผม ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดติดตามครับผม แล้วก็วันนี้มี Mac ที แซด ครับผม Mac ที แซด ขอบหลังเป็นสิบแปดข้างหน้าเป็นสิบหกครับผมสิบหก สิบแปด ของแท้แน่นอนครับผมได้เลย ถ้าอยากได้ก็สั่งได้เลยครับผมส่งได้
เดี๋ยว
อันนี้ล้อรถเข็นครับ วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ปิดเทียร่าเมื่อวานถ่ายไปหนึ่งคันครับผม เดี๋ยววันนี้ส่งให้ครับผม ครับเทียร่ายามาฮ่าเทียร่าครับ เครื่องดีแกว่าจะไปทำซุปเปอร์คัพว่างั้นครับผม แล้วก็ถ้ามีเอ็นโปท่านไหนชอบก็สั่งได้ครับรถติดพ่วงสั่งได้ อะไรถอดสั่งได้ครับผม เดี๋ยวติดต่อที่เบอร์โทรหน้าเฟซครับ ตอนนี้คือโดนบล็อกมันก็เลยจะติดต่อผมยากนิดนึงครับผมก็เลยอาศัยในช่อง YouTube จัดการให้ติดต่อได้ง่ายแล้วก็เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง หก แปด หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง เก้า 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 ครับผม ครับ เดี๋ยวจะคู่ขอตัวไปส่งของก่อนครับ ขอบคุณครับผม